แล้วมันสุดแล้ว
อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมเจ็บไหม
โอ้
อืมเจ็บไหมงี้เจ็บไหม
ไม่ฮะแต่ขอให้อย่าร่วงกันโอ้
นะพอดันตูด นี่โอเคไหมอ่ะขยับ
ไอ้ขนาดไม่ใช่ขนาดนั้นนะเจ็บแล้ว
อย่างนี้เจ็บใช่ไหม
ใช่
เงี้ย
ไม่
กินมะขามไหม
ฮะ
หนูต้องกินผลไม้รสเปรี้ยวมั้งนะลูก
มันแพ้สี
มันไม่ใช่แพ้หรอกมันก็สร้างภูมิต้านทานให้เราไงมันจะได้แข็งแรงหนูต้องกินหลายๆอย่างลูก กินผลไม้ผลไม้ที่สำคัญเลยต้องกินผลไม้
มะนาวใช่ไหม
มะนาวก็ได้ ต้องกินอาหารให้หลากหลายลูก มีแต่หัว อ๋อไม่ใช่วะ
ลากทั้งโบกี้เลย
อืม
อ๋อเป็นรุ่นแรบบิทฮะ
ดูตรงไหนเป็นระบิด
ก็ตรงนั้นนะ
ตรงไหนวะ
น่า ไอเครื่องปรับอากาศอะ ตรงท่อมันนะฮะ
หัวมันน่ะเหรอ
ใช่ฮะ หัวและหลังเนี่ยมันเป็นรุ่นแรบบิท มาจากกรุงเทพ แล้วคันนี้มาจากกรุงเทพแน่นอนค่ะ